เร็วไปหรือเปล่าลูกแรก เฮ้ยแล้วยิงเลยฮะ เป็นประตูที่หนึ่งขึ้นนำก่อนนะ การ์นาโชลูกนี้ขอปั่นเน้นๆแล้วเข้าเป็นประตูฮะเรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้วเป็นประตูที่สองของการ์นาโชฮะ แล้วไม่คิดว่าการ์นาโชจะมาจังหวะนั้น เอาละสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับนักเตะตำแหน่ง LW นะแล้วก็เป็นนักเตะที่ได้มาจากกิจของฮาโลวีนนะแล้วตัวนี้ได้มาฟรีแล้วก็ตีขึ้นมาจนถึงเม็ดสีม่วงแล้วนะครับเทรนไปที่15นะครับตัวนี้ก็คือการ์นาโชนั่นเองนะโอ้โหเป็นนักเตะตัวจริงนะครับที่เล่นอยู่ปัจจุบันนะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็หลายๆคนก็อาจจะเปิดได้กันทุกคนเลยมั้งนะสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าผมเห็นรีวิวกันเยอะเลยว่าเปิดกันได้ อันนี้ ผมอัพมาที่เม็ดสีม่วงก็ OVR ขึ้นมา 104 แล้วนะ ซึ่งว่าแบบมันคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับการที่จะเก็บไว้เล่นนะฮะ มาดู stat ของเขาสักหน่อยฮะตัวนี้นะ ยังไม่ได้ลองเล่นเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกคนไปพร้อมๆกันเลยสำหรับเม็ดสีม่วงนะว่าจะเป็นยังไงจะทำเกมได้ดีหรือเปล่านะฮะ ส่วนสูง 180 น้ำหนัก 72 นะฮะเท้าที่ให้มาเป็นเท้า 45 ถนัดขวานะฮะตำแหน่งนะอัพสีม่วงแล้วเล่นได้ LW RM LM แล้วก็ RW นะฮะซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่เราจะเอาลงวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนดาวพลังงานนะฮะให้มาเพียง 4 ดาวเท่านั้นนะฮะแต่ไม่เท่ากับท่า skill ที่ให้มาเพียงแค่ 3 ดาวนะครับผมเสียดายมากเลยนะครับการ์นาโชผมบอกเลยถ้าเกิดให้มาที่ 4 ดาวนะผมบอกจะเป็นตัวที่ราคาที่แบบว่า ล้นตลาดแน่ๆอ่ะ มาดู skill คุณสมบัติของเขานะเป็นขยับหลอกแล้วหลบออกนะซึ่งเป็น skill ที่ใช้ยากมากนะครับ skill ตัวนี้คล้ายๆกับ lane change แต่ว่าถ้าเป็น lane change จะดีกว่านะฮะก็ต้องใช้การฝึกกันพอสมควรนะครับ ค่าพลังก็อัพมาประมาณนี้ก็คือไม่ต้องอะไรอยู่แล้วนะครับความสมดุล109นะครับให้มาเยอะขนาดนี้ OVR 104 นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะสำหรับเม็ดม่วงนะ คุณสมบัติของเขานะครับตัวนี้ให้คุณสมบัติมา 2 อย่างก็คือเป็นยิงปั่นโค้งนะฮะยิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นยิงปั่นโค้งนะถ้าเกิดเอาเล่น LW จะดีมากก็คือการสับเข้าในแล้วปั่นโค้งที่หลายๆคนชอบเล่นกันนะฮะแต่วันนี้จะเอามายืน RW ไม่รู้ว่าจะได้ดีหรือเปล่าอัตราการบุกสูงอัตราตั้งรับสูงตัวนี้นะครับอาจจะหมดเร็วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเพราะว่าผมเห็นสูงสูงหลายหลายหลายๆตัวเอามาเล่นก็สามารถเล่นทั้งเกมเหมือนกันนะฮะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะตอนนี้ผมก็ตำแหน่ง LW มันเป็นตำแหน่งของอองลีนะครับผมไม่อยากเอาอองลีย้ายมาเล่นขวาซึ่งพอย้ายมาเล่นขวาแล้วอองลีไม่ค่อยขึ้นเกมไม่รู้เพราะอะไรนะอาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้อ่ะส่วนการ์นาโชผมให้ไปเล่นที่ตำแหน่ง RW นะมาดูกันว่า จะเล่นได้ขนาดไหนนะครับ OVR ลดมาถึง 1 เลยเพราะว่าเป็นเม็ดม่วงอยู่นะถ้าเป็นเม็ดแดงก็อาจจะอยู่ประมาณ 102 103 ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าฮะ มาเจอกันในเกมซะหน่อยฮะว่าจากการเล่นจะเป็นยังไงเนาะวันนี้เล่นเป็นโหมด Head to Head นะฮะเจอกับแรงค์ 800,000 800,000 หน่อยๆนะครับของเราก็อยู่ 820,000 ไม่ค่อยได้ลงแรงค์เท่าไหร่นะครับ ไอดีนี้ก็เน้นซื้อนักเตะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็ มารับชมกันเลยฮะว่าจะเป็นอย่างไร ทีมเขาก็มาหน้าเดี่ยวสูงมาเลยนะ ประมาณนี้ฮะ เอาละฮะเริ่มเกมฝั่งเขาได้เคลียร์ก่อนนะ เอริเคนจัดไปฮะ เอริเคนหมาต่อผ่านอย่างนี้ก็เสร็จเลยฮะ เร็วไปหรือเปล่าลูกแรก เอ้ยแล้วยิงเลยฮะ เป็นประตูที่หนึ่งขึ้นนำก่อนนะคือ ลูกเมื่อกี้ผมไม่ได้คิดว่าจะยิงได้แล้วไม่คิดว่าการ์นาโชจะมาจังหวะนั้น โอ้โหดูฮะ ขึ้นนำไปก่อนลูกแรกฮะ แล้วนาทีเพิ่งจะ5 นาทีแรกนะ การ์นาโชซัดไปก่อนหนึ่งลูกโอ้ อ่ะมาดูกันหน่อยฮะ ก็ถือว่าขึ้นเติมเกมดีนะไม่แปลกอยู่แล้วนะสำหรับนักเตะ AI ใหม่นี่ ไม่ต้องห่วงเลยฮะ ฝั่งเขาบุกมาลูกนี้ไหลกาดเอาอยู่หรือเปล่าแล้วโอ้โหหักหลบมาอย่างนี้แล้ว ประตูเราก็เซฟพอสมควรนะเอาอยู่ เปิดไปที่อองลีฮะ หากานาโชอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขึ้นฝั่งนั้นจังเลยนะฮะรีวิวกานาโชแต่ขึ้นแต่ฝั่งซ้ายนะฮะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจะพยายามขึ้นฝั่งขวาให้ทุกคนได้ดู อ่ะ หนีก่อนตอนนี้หนีก่อน แล้วก็ไปที่อองลีอีกตามเคยฮะ จะเปิดโมงลูกนี้ได้หรือเปล่าลองดู กานาโชวิ่งมาไม่ทันโอ้เข้ามือผู้รักษาประตูไปฮะ
อ้าวเสร็จเลยนะฮะเปิดอย่างนี้โทนี่โค้ดโทนี่โค้ด เราเป็นลูกปั่นของวอลเกอร์ปั่นเข้าไปฮะมงได้ไหมโอ้โหลูกนี้มงวืดนิดนึงฮะ เขาก็พยายามจะสวนกลับเรานะ เอา ทีมเขาเล่นหน้าเดียวฮะทำให้เราตัดเกมง่ายนะ เราวีนี้นะฮะเร็วฮะวอลเกอร์ไม่น่าทันนะ ทันไหมทันไหมเราเปลี่ยนมาตั้งแต่โอ้ แล้วเซฟฮะ มาฝั่งกานาโชฮะกานาโชจ่ายเข้ากลางไปฮะ ฝั่งเขาก็ตัดเอาเรื่องเหมือนกันนะการตัดบอลเขาเนี่ย มาฝั่งที่แอสซิโคหลอกแอสซิโคไปแล้วอะ เอาอยู่เหรอนี่แอสซิโคนะ เฮ้ยแล้วปูโยยืนเฉยเดี๋ยวก่อนหมดเวลาแล้ว แล้วมันเป็นทดเวลาทำไมไม่เป่าวะ โอ้โหแล้วไม่เป่าแล้วมันเป็นหน้าทีมเราฮะหน้าโกเราฮะ หมดครึ่งแรกไปฮะนำไป1ลูกนะฮะ1ประตูจากกานาโช กุลลิตนะฮะ หาช่อง นี่ฮะคาราโชก็ โล่งๆไม่มีใครส่งให้ฮะ นิ่งๆฮะนิ่งๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวหมดแรงฮะ วีนี้ฮะวีนี้ นี่ไม่ได้บัลลงดอร์ฮะต้องเสียใจด้วย เป็นฝั่งโรดดี้ได้ไปนะครับสำหรับบัลลงดอร์เมื่อคืน แล้วฟาวฮะฟาวใครวะ ฟาวเราซะด้วยฮะจังหวะนี้ เปิด สบายๆฮะ ระยะมันไกลฮะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ฮะ เอาอีกแล้วหน้าประตูอีกแล้วใจเย็นเดี๋ยวเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โหแล้วกองหลังมุ่นเม โอ้แล้วกุลลิตนี่คือเล่นข้างบนข้างล่างเล่นทั้งเกม โอ้โหใครที่อยากได้นักเตะที่เล่นแบบทั้งเกมเยอะๆแบบคุ้มค่าที่สุดผมแนะนำกุลลิตเลยนะแพงหน่อยนะแบบลงมาเล่นปิดท้ายปิดหลังปิดหน้า เอาเดี๋ยวกดเลี้ยงกดแย่งอย่างเดียวไม่ได้นะเขาเลี้ยงหนีเราได้นะครับ แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะแกลิตเบลฮะ โอ้โหดูฮะเหรียญเชงจังหวะนี้โอ้โหดูฮะ แล้วเป็นลูกตีเสมอขึ้นมาฮะ นี่ฮะกุลลิตนะฮะ หมัวแต่พามฮะเสร็จเลยโดนไปหนึ่งลูกฮะ มา เปิดการอาโชลูกนี้ขอปั่นเน้นๆแล้วเข้าเป็นประตูฮะเรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้วเป็นประตูที่2ของการอาโชฮะ โอ้โหปั่นแบบเต็มขีดนะเมื่อกี้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เหมือนเขาจะเปิดไกลมาลูกนี้แล้วล้ำหน้าฮะ โอ้โหแล้วมารอหน้าเดี่ยวมารออย่างนี้เสร็จเราฮะเช็คล้ำหน้าไป แล้วนาที80ฮะเขาจะตีเสมอเราได้หรือเปล่าหรือเราจะซัดเป็นลูกที่3ให้เขาเห็น ดูฮะกุลิตเข้าตัดบอลได้ดีฮะ เป็นฝั่งเขาได้ทุ่มไป เอาละฮะ ฮาวเวิร์ดว่าไงฮะวอลเกอร์ ปูโย นี่ฮะเจอปูโยเป็นไงรู้จักหรือเปล่า แล้วปูโยผมเอามาเล่นตำแหน่ง CB ฮะเล่นดีมาก เดี๋ยวรีวิวให้แยกเป็นคลิปต่างหากเลย เอา เป่าเถอะเป่าเถอะปูโย เตะทิ้งไป โอ้โหมาถึง อ๋อเหมือนจะได้อีกลูกฮะลูกนี้เหมือนจะแล้วเป่าหมดเวลาฮะ คิดว่าจะได้ลูกที่3ซะแล้วฮะ โอ้โหแล้วก็เป็น2-1จบลงไป
โอ้นะก็เป็น ตำแหน่งปีกนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับแต่จะให้ดีกว่านี้นะครับมันน่าจะให้ skill มาสัก4ดาวนะครับเพื่อจะให้ได้ใช้ skill เยอะๆหน่อยนะครับปีกนี่คือถ้าเกิดไม่มี skill เยอะๆนี่ยากเหมือนกันนะการซึกแซกการเลี้ยวการอะไรเนี่ย อาศัยเปิดอย่างเดียวแต่ว่าที่เล่นมาเมื่อกี้ก็ การ์นาโชยังไม่ได้เปิดเลยนะก็มารับลูกเปิดจากฝั่งอองลีอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวเม็ดสีม่วงนะฮะเอาไว้เป็นเม็ดแดงเม็ดส้มสัญญาเลยว่าตัวนี้ผมจะตีไปให้ถึงเม็ดส้มและเอามารีวิวอีกครั้งนะครับว่าเล่นได้อย่างไรแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะแผนนี้มันดูจริงจังเกินไปนะฮะเล่นค่อนข้างยากนะหลุดค่อนข้างง่าย หลุดค่อนข้างง่ายก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้สามารถแชร์กันได้นะครับแชร์มีเทคนิคมีอะไรสามารถคอมเมนต์แชร์ได้เลยนะครับต่อว่ากันได้นะครับมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับก็ฝากกดคอมเมนต์เยอะๆนะครับไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าผมมารีวิวอีกตัวให้ดูนะครับจะเป็นตัวไหนรอติดตามครับ